ยินดีกับน้องบอลกับน้องโบนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะรักกันยืนยาวนะคะยินดีนะครับกับน้องบอลแล้วก็น้องโบนะครับขอให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจงอยู่เย็นเป็นสุขขอให้อยู่กันยืนยาวตลอดไปขอให้หลานโบหลานบอลมีความสุขตลอดไปนะครับรักมั่นคงขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะถือไม้เท้ายอดทองน้องบอลยอดเพชรน,นะคะรีบๆมีหลานเร็วๆนะครับที่รออยู่ เราอ,อุ้มน้องนะครับเราอ,อุ้มน้องม,มีลูกเยอะๆที่โบกบ,บอลมีความสุขมากนะคะคืนนี้ก็ขอให้บอลนะคะเป็นไปนานๆแล้วก็มีลูกเร็วๆนะคะขอให้ได้โบกนะบอลมีความสุขมากๆนะคะชีวิเตเรนของตรงนี้นะะเราตมาใช้ลมหายใจร่วก,กันวันนี้คราววันพิเศษที่สุดตรงหนึ่งลูกผู้ชายคนหนึ่ง อยากบอกอะไรกับเจ้าสาวมาดุถือว่าเป็นความสามารถได้ก็คงต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปอ่ะครับก็คงต้องเป็นตลอไปนะคะขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไป colors and drawings.